สัญลักษณ์ของการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อย แต่ละตัวบอกอะไรกันบ้าง มาดูกันค่ะ ตัวเลขด้านหน้าบอกว่าระดับพลังงานหลักเป็นระดับพลังงานหลักที่เท่าไหร่ ตัวอักษรภาษาอังกฤษเป็นระดับพลังงานย่อย มี S P D F ซึ่งแต่ละตัวจะบอกจำนวนอิเล็กตรอนที่บรรจุได้จำนวนที่แตกต่างกัน ส่วนเลขยกกำลังบอกจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานนั้นๆว่ามีอิเล็กตรอนบรรจุอยู่ทั้งหมดกี่ตัว ตัวอย่างเช่น หนึ่ง เอส สอง หมายความว่าอิเล็กตรอนอยู่ในระดับพลังงานหลักที่หนึ่ง โดยอยู่ในออร์บิทัล S หรือระดับพลังงานย่อย S มีอิเล็กตรอนทั้งหมด สอง ตัว ทีนี้ในการจัดเรียงอิเล็กตรอนเราก็จะจัดตามอิเล็กตรอนที่มีทั้งหมดบรรจุไปเรื่อยๆ เรียงตามค่าพลังงานจากต่ำไปสูง ก็จะเรียงมาตัวอย่างเช่น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง สาม ดี สิบ สี่ พี หก ตัวอย่างที่ครูให้มาตรงนี้ เด็กๆถามว่าเราเอามาทำอะไรต่อได้บ้างคะ เราต้องรู้ว่าระดับพลังงานที่เขาจัดมาตรงนี้เป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อย ถ้ารวบมาเป็นระดับพลังงานหลัก แปลว่าในระดับพลังงานหลักที่หนึ่ง หรือที่ไฮไลท์สีเหลือง มีอิเล็กตรอนทั้งหมด สอง ตัว ดูจากเลขยกกำลังด้านบนนะคะ ระดับพลังงานหลักที่สอง ดูที่ไฮไลท์สีเขียว คือมีเลขสองข้างหน้า จะมีในระดับพลังงานย่อยคือ S และ P หรือว่า S orbital กับ P orbital อิเล็กตรอนทั้งหมดรวมกันคือ สอง กับ หก รวมกันเป็น แปด ตัว ระดับระดับพลังงานหลักที่สาม มี S มี P แล้วมี D ด้วยนะคะ มันมีมันมี สี่ มาแทรกนะ แต่ว่าเราดูให้หมดว่าเลขสามข้างหน้าเนี่ยมีกี่ออร์บิทัล รวมกันทั้งหมดมี สาม ออร์บิทัล อิเล็กตรอนมี สิบแปด ตัว ระดับพลังงานหลักที่สี่ มี S กับ P รวมกันเป็น แปด ตัว เราก็จะจัดระดับพลังงานหลักได้เป็น สอง แปด สิบแปด แปด ซึ่งในระดับพลังงานหลักตัวนี้นะคะ เลขตัวสุดท้ายบอกว่าธาตุนั้นอยู่หมู่อะไร ในธาตุ representative หรือธาตุกรุ๊ปหลักธาตุกรุ๊ป A เท่านั้น ส่วนจำนวนตัวบอกว่าธาตุนั้นอยู่คาบอะไร กรณีนี้มีจำนวนตัวทั้งหมด สี่ ตัว หรือระดับพลังงานหลักทั้งหมดมี สี่ บอกว่าอยู่คาบ สี่ นั่นเองค่ะ สรุปธาตุนี้คือธาตุที่อยู่หมู่ แปด คาบ สี่ ธาตุอะไร นักเรียนลองไปดูนะคะ ขอให้นักเรียนค่อยๆทำความเข้าใจนะ เรื่องนี้เป็นหัวใจหลักเลยสำหรับการจัดเรียงอิเล็กตรอนในเรื่องม สี่ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนถามกันเข้ามานะ